นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พมมาติมาตาปิตโร สักกจังธัมโมโสทริตโพ ติ ขอถวายความนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้เองโดยชอบพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าว กราบคารวะคุณพระอมตะธรรม คือคำสั่งและคำสอนแห่งองค์บวรศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอถวายความเคารพพระธรรมกถึก ที่มาร่วมแสดงธรรมด้วยความเคารพ ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมพี่น้องพวกพ้องบริวาร ลูกหลานทุกคนญาติโยมทุกท่านณโอกาสนี้เจริญพรญาติโยมได้เอามือลง นั่งในอาการที่เรานั้นพึงประคับประคองได้ไม่ลำบากในการฟังธรรม ก่อนอื่นนั้นอาตมาภาพในนามของตัวแทนคณะสงฆ์ซึ่งเป็นองค์แสดงธรรมในวันนี้ น่าก็ต้องขอแสดงความเสียใจในการจากไปของคุณแม่โสภาตลับทอง ผู้ที่ทำการะจากเราท่านทั้งหลายไปโดยที่ไม่มีวันที่จะหวนกลับมา การจากในคราวครั้งนี้เป็นการจากชั่วนิรันดร์เป็นการจากอย่างถาวร จากไปโดยที่ไม่มีวันที่จะหวนกลับมา วันแม่ทุกๆปีนั้นคุณแม่อยู่กับเราแต่วันแม่ในปีนี้ คุณแม่ไม่ได้อยู่กับเรา ถือว่าเราท่านทั้งหลายก็ต้องยอมรับกับกฎของธรรมชาติ หากขึ้นชื่อว่าความพลัดพรากขึ้นชื่อว่าความลาจาก ไม่มีใครต้องการอยากจะพบจะเจอแต่เราท่านทั้งหลายก็หลีกพ้นไม่ได้ ฉะนั้นวันนี้ญาติโยมเราท่านทั้งหลายดังมีคำกลอนท่านกล่าวไว้ว่า อันความตายชายนารีนี่ไม่พ้นจะรวยจนก็ต้องตายกลายเป็นผีถึงแสนรักก็ต้องห่างร้างกันทีดับชีวีมอดม้วยมรณาจากกันตอนเป็นนั้นเราได้เห็นน้ำใจจากกันตอนตายนั้นเราได้เห็นน้ำตา น้ำตาหรือจะแก้ปัญหาใจได้ ฉะนั้นวันนี้เองเราท่านทั้งหลายโดยเฉพาะผู้ที่เป็นเจ้าภาพถ้ามีนางสมคิด พุทธิโสนาง สุจิตตาสุขบันเทิงนางสาวนิตยาตลับทองแล้วก็คุณพ่อแสนตลับทอง ผู้ที่เป็นเจ้าภาพในข่าวครั้งนี้ได้อุทิศกระปนาผลส่วนบุญนี้ไปให้แก่คุณแม่โสภาตลับทองผู้ที่ทำการะจากเราท่านทั้งหลายไป ผู้ที่เป็นบุตรคณาญาติในคราวครั้งนี้ถือว่าเรานั้นได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที กตัญญูก็คือรู้คุณกตเวทีก็คือได้กระทำตอบแทนกตัญญูรู้คุณท่านนี่สำคัญนักนี่เป็นหลักของคนดีมีครบถ้วนตอบแทนบุญคุณท่านพองามตามสมควรคนดีล้วนยึดมั่นกตัญญู คนในโลกนี้พญานไม่โยมบ่ว่าสิเป็นไผก็ตามสร้างหูบุญหูคุณของพ่อของแม่เบิดสุคนแต่ถ้าถามว่ามีใครบ้างที่จะสามารถตอบแทนบุญคุณของท่านได้นั้น ก็ถือว่าทำได้ยากเป็นอย่างคือเหตุได้ยากโยมสาธุชนทั้งหลายลองคิดเบิ่งว่า คนเฮานี่ ผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่แม่คนเดียวเพิ่นก็บ่ได้คือต่อไผเพิ่นก็มีแม่เพิ่นก็เป็นแม่เพียงผู้เดียวเลี้ยงลูกทุกคนได้แต่ลูกหลายคนแต่ละบัดนี้มันคือต่อกันผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่ผู้นั้นก็คือสิเบิงผู้นี้ก็คือสิเบิงผลสุดท้ายก็ไม่มีใครดูแล ฉะนั้นเพิ่นยังว่า คนหลายคนเนี่ยมันนิ่งกันก็เลยหาคนสิเบิงพ่อเบิงแม่ตอบบุญแทนคุณยากแต่ในคราวครั้งนี้ผู้ที่เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาได้ทำหน้าที่ของบุตรคณะญาติโดยสมบูรณ์ตอนอยู่นั้นให้เราเลี้ยงกายเมื่อตอนตายไปแล้วให้เราเลี้ยงวิญญาณเลี้ยงวิญญาณคือหยังคืออุทิศกระปนาผลไปให้เพิ่นจังว่าหน้าที่พ่อมีหาหน้าที่สักกุณาอาศัยส่วนกหายาง พี่น้องเอ๋ยเว้ากันอย่างบางๆพ่อแม่หาลูกเต้าหาเจ้าท่านหูเราไปโยมข้อหนึ่งนั้นขอให้ลูกเต้าเพียรภาคอุปถัมภ์สองซอยทำการงานซอยการกุนเกลือเพื่อนนั้นเท่าเกแล้วงานหนักอย่าได้คองขอให้สองพ่อแม่เจ้าหันเข้าสู่วัดว่าข้อที่สามโอวาทานยาสุเลินเกเรยาสุเพพังลงให้เสื่อมเสียตระกูลทานข้อสี่เด้อประพฤติตนตรงตั้งสมควรรับมอบมรดกเพิ่นสิให้รักษาไว้ให้เที่ยงตรงข้อที่ห้าย่ามเพิ่นได้อวยโคงถึงที่มรณาให้เจ้าทำบุญหาอุทิศทานย่อนอมนี่คือหน้าที่ของลูกเต้าเหล่าหลานมีหาอย่างหาประการจะต้องตอบบุญแทนคุณของพ่อของแม่ผู้มาเลี้ยงเฮามาผ้าเฮาใหญ่ยำข้าวมกจกข้าวป้อนนอนเปเฮกอมเพี้ยนถนอมต่อมตุ่มเพี้ยนใดจังใหญ่มาเพิ่นเลี้ยงเฮามาใหญ่แล้วเฮาเลี้ยงเพิ่นสนองคุณการงานจนเจือเปลี่ยนงานแทนทานดำลงไว้วงตระกูลต่อสืบประพฤติดีคักแท้ยังสิได้ต่อมูล เลี้ยงเฮามาแล้วเฮาก็ต้องเลี้ยงเพิ่นเมื่อยามอยู่ให้เราอุปถากเมื่อยามจากนั้นให้เราอุปถัมภ์เมื่อนี้ผู้ที่เป็นเจ้าภาพถือว่ามีความสูญเสียเสียหยังแน่เสียอกเสียใจเสียบุคลากรบ้านโน่นเฮา เสียใจและก็เสียบุคลากรไปพร้อมลดลงไปอีกหนึ่งคน ลดลงไปอีกหนึ่งคนเพราะว่ามีการสูญเสียฉะนั้นแล้วเจ้าภาพเสียอกเสียใจเสียบุคลากรในครอบครัวบัดนี้เฮาเองผู้ที่เป็นบ้านใกล้ชิดมิตรผู้ห่างไกลเสี่ยวเขยเกยหักผู้ที่หูจักมักคุ้นกันเราได้มาแสดงออกถึงความมีน้ำจิตน้ำใจเราได้มาเช็ดน้ำตาคนเฮายามมีการเสียอกเสียใจมีพี่มีน้องมาปลอบใจมาให้กำลังใจมันก็ซื่นใจถึงว่าสมัยสมือสิเป็นยุคอันตรายยุคโควิดยุคโรคภัยไข้เจ็บยุคอยู่ยาก เฮาก็บ่ทิ่มบ่ปากันคนโบราณเพิ่นว่าจังใดโยมคนโบราณเพิ่นว่ารวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตายแม่นได้น้อคันร่วมกันนี่เฮาอยู่แยกหมู่นี่เฮาตายแต่สมัยทุกวันนี้เปลี่ยนใหม่ แยกกันเฮาอยู่ร่วมหมู่เฮาตาย มาร่วมกันนี่ผู้บางคนบ่อยากเข้าใกล้กันดอกสมัยซุมือคนแต่ก่อนนี่คันว่าใส่หน้ากากหากันแสดงออกถึงความไม่จริงใจแต่ซุมือคันว่าใส่หน้ากากหากันนะเว้ยมึงจะเข้ามาใกล้กูเด้อมึงออกห่างๆเด้อมันย่านแห้ง ย่านโควิดจากผู้ใดมาแต่ใสถึงจะไหนก็ตามแต่ประหยัดไม่ยอมถึงสถานการณ์บ้านเมืองบอกคือเก่าบ่ปกติเขายากมากแพงโรคภัยไข้เจ็บดังที่พุทธเจ้าเพิ่นว่าเอาไว้ว่าต่อไปนี้โลกโลกา2,000อาศาสนา2,500โลกากะไหววันคนต่อไปนี่โยมมีตั้งแต่ฆ่ากันมีตั้งแต่ซิ่งกันมีตั้งแต่ปนกันมันก็อยู่ยากแท้เป็นแท้ดังเพิ่นสอนต่อไปนี้ประชาชนกสิพากันเดือดร้อนญาติแย่งซิ่งกันคนสิกองกันตายดังพระองค์เพิ่นไขสีต่อไปนี้ประชาชนสิพากันเป็นหนี้เงินภาษีก็นับมือแต่สิเติมสิเห็นหยังก็ต้องยืมสิเห็นหยังก็ต้องกู้เที่ยวเป็นหนี้อยู่บ่เศร้าคนสิกองกันตายสมัยสุมือเห็นอยู่ตัว นอนตายข้างถนนหนทางแน่ดีละแต่บ้านโน่นเฮาบ่เป็นหยังน้อยใหญ่เนาะถือว่ามื้อนี้ สำรวจมาแล้วละอีบ่ทยกกะเว้าสู่พังอยู่ดอกบ้านโน่นเฮาโควิดบ่ติดพอคนแต่ว่าติดหนี้ธกส.ก็สิมันเกินครึ่งอยู่ดอกคิดว่า เอาจะได้กระทำมื้อนี้ถือว่าเฮาได้มารวมบำเพ็ญกุศลศพของคุณแม่โสภาตลับทองผู้ล้มเสียหายตายเสียจากผู้บรรเวียนขึ้นโคงมรณังกับบ้านเก่าเฮาผู้เป็นลูกเต่าทำบุญสร้างแต่งหาเมื่อนี้มีการบันทึกเทปโทรทัศน์ออกจานสม IPM ญาติโยมก็สามารถเบิ่งได้ครับบ่ได้มีจานสมนั่นไงเนาะ กะมื้อนี้สินำธรรมานิทานเกี่ยวแก่กับ การกตัญญูกตเวทีการเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เบิงพ่อเบิงแม่มาแสดงธรรมให้ญาติโยมพี่น้องบ้านโนนสูงเฮาได้สดับรับฟังเพื่อเป็นคติเป็นอุทาหรณ์สอนใจเมื่อนี้สิยกเอานิทานธรรมะเรื่อง น้ำตาแม่ไม้เลี้ยงไก่บ่มีโตขันเด้อยายเด้อเคยได้ฟังล่ะบ่เฮ้อ คือสิบ่เคยเนาะอ้าวบ่เคยฟังก็ฟังเรื่องนี้ น้ำตาแม่ไม้เลี้ยงไก่บ่มีโตขันกล่าวถึงครอบครัวครอบครัวหนึ่งผู้ที่เป็นหัวหน้าครอบครัวชื่อว่าเฒ่าพ่อใหญ่หำล่มเสียหายตายเสียจากไปแล้วเหลือแต่แม่ใหญ่อาจันทิมาแล้วนั้นเป็นแม่ไม้ผัวตายหนีจากพี่น้องเอ้ยเลี้ยงลูกเต้าแรงเศร้าไว้พำจาแม่ใหญ่จันทิมามีลูกชายชื่อว่าโสรตะมีลูกสาวชื่อว่ามัลลิกาเป็นแม่ไม้เลี้ยงลูกมาด้วยความยากลำบากเอาฉะนั้นเพื่อเป็นการเสียเวลาหันเข้ามาสมมติสมัญญาฉันทานุมัติซึ่งกันและกัน ว่าพระคุณเจ้าทั้งสามธรรมาสสามองค์เดินทางมาจากวัดใด มาเมื่อนี้รับตำแหน่งแสดงในหน้าที่โตใดน้อยใหญ่น้อพระนักเทศน์เดี๋ยวเพิ่นเอิ่นเป็นโตตัว บ่ได้เอิ่นเป็นองค์ใด คันพระมาสวดหรือว่าพระอยู่วัดเนี่ยเพิ่นถามกันมีจักองค์มีอยู่5องค์มีอยู่10องค์แต่พระนักเทศน์เดี๋ยวเพิ่นเอิ่นเป็นโต เป็นหยังคือจังว่าเอิ่นเป็นโตปะสิว่าบัดที่แรกก็เอิ่นเป็นองค์อยู่ดอกนิมนต์เด้อสามธรรมาสสามองค์เด้อพอจ่อๆมือไปหลวงพี่ทูลโทรไปจะเปลี่ยนโตมาได้เพิ่นว่าเขาเอิ่นเป็นองค์เอิ่นเป็นโต องค์ทั้งบุญกันแลพูดเว้ย แลแล้วบ่แล้วเนี่ยไปเห็นแต่ตา นั่งก็บ่เบิ่งเต็น นั่งก็บ่เบิ่งเต็นไม่นั่งเต็นเขียว มันคือสวย เอาเมื่อนี้น้ำตาแม่ใหม่เลี้ยงไก่บ่มีโตขันน้อยใหญ่น้อหันสมาสมุติสมัญญาพระเดชพระคุณท่านธรรมานกลาง นั่งเขี่ยวหมากเซเว่นตามมาหอดพระท่านได้เฮ็ดหยังเขี่ยวตะหมากน้อยใหญ่น้อมีเสือเสียงเลี้ยงหน้ามาจังไดหลวงพ่อพระมหาอันหลวงพ่อพระครูปริยัติธรรมโฆสิตหรือหลวงพ่อพระมหาสุพิษอนาลโยเจ้าคณะตำบลละอ้อเจ้าวาดวัดบ้านละอ้ออำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษธรรมานกลางหลวงพ่อพระครูปริยัติธรรมโฆสิตหรือหลวงพ่อมหาสุพิษ ให้พระรับหน้าที่ เบิ่งหน้าตาแหละก็คือสิเป็นนางเอกก็สิบ่แม่นดอกเป็นพระเอกก็คือสิบ่ได้นะยายเนาะเอาให้พระรับหน้าที่ของแม่ใหญ่จันทิมาผู้ที่เป็นแม่ของลูกเต้าผ้าเว้าสู่นิทานเป็นแม่พญาได้มาในธรรมะกลางยับไปธรรมะซ้ายมือสุด แนมไปก็เห็นแต่ตาสวดเมืองเกิงเอกลักษณ์ต่อเพิ่นบ่ได้เป็นศัลยกรรมได้เป็นเองตอนนั้น บุบางคนมันเราไปศัลยกรรมบ่คือตาใหญ่แต่บ่แม่นเป็นเอง โอ้ กูตื่นไปมันตะกับแก่ เพิ่นมีชื่อเสียงเรียกได้ว่าจังไหนท่านพระครูปลัดอนุกูลอนุปโท เจ้าวาดวัดบ้านอีลำตำบลอีลำอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษให้พระรับหน้าที่ของมัลลิกาผู้ที่เป็นลูกสาวลาบอกง่ายๆก็เป็นนางเอกละย่าย ผู้บางคนเนี่ยมาบัดนางเอกมันคือสิขี้ไล่แต่ไปอีนุ่นมันคืองามแต่ในโทรทัศน์ ช่องสามมันคืองามแต่อันนั้นช่องสามอันนี้ช่องสงำนั่นไงเนาะเอาให้เพิ่นรับหน้าที่ของมัลลิกาลูกสาวส่วนอาตมาภาพพระอาจารย์วัดวรกรรับหน้าที่ของโสรตะนั่นไงเนาะ เปลี่ยนชื่อตัวกูคนหลายบ้าน เมื่อเอิญปะคู่ตัวอยู่นี่ตัวกูเตะเอา ซื้อเลี้ยงก็ซื้อตัว กูจะมุดขี้ต้มเกิดใหม่เด้จะบ่ได้ตั้งชื่อให้ อ้าว อาตมาหันมารับหน้าที่ของโสรตะนั่นไงนะเพื่อเป็นการเสียเวลาเอามุงของสามเถื่อแน่ ของมันจะเสียงสูงขักจะใต้เด้อไป ห้องใส่ <laughs> ของเด้อ ต่อจากนี้เพื่อเป็นการเสียเวลาเนาะใหญ่เนาะเพื่อนอาจารย์หลวงพ่อพระมหาสุพิษธรรมานกลางรับตำแหน่งแสดงโตเสียงเพิ่นไม้โคสาวปล่อยสไตให้มันเลียว ถอดในคิ้วปัญญากาไขพญาวมองแกนว่าบังดูหลวงพ่อเอ้ยว่าบังบองแปนแปนจันทิมาแม่เจ้าจ้าเว้าสู่เปิ้นฟังขอนิมนต์ครับ
มันคือมาอยากอายกล้องเต็มมือนี่ มันคือเป็นตาในจะเป็นสังหลังอยู่นี่
อยากได้เห็นยังกล่องมันมีแค่สีตาคนฟังน่ะหลายกว่าสีตาอยู่
เอาคนฟังบ่อยากอายด้วยอยากอายกล้องด้วยผู้ขา
มันปากบ่เป็นดอกกล้องนั่น
เอางานแรกเลยไปใหญ่มื้อนี่ สาธุให้พ่ออีกแน่เด้อ มันหล่นโพดจังสิเว้าอีหยังหรือพ่อใหญ่ เอาจังไดก็ตามแต่เนาะแม่ใหญ่เนาะฟังกัน นะโม ตัสสะภะ คะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมมาพุทธัสสะ ละ ยมบ่ยมแม่เอ๋ยพอแต่ตั้งนะโม แล้วละ มหาสุพิทะเลงวาดขอประกาศพี่น้องละอยู่ทางที่ได้รับมาฟัง ละขอเตจูบบทตั้งสาลาพันขันขีดแข่งละโยมไม่โยมฉันสิยังสู่ขอพอเป็น เรื่องเทศนา ละฟังเอาเด้อพ่อตาขันเมโสนมาฟังเทศนาเสียงละเงียง ทางบวชสิลงกับฟังกันบนลงกันใจเทพ ผู้จนใจเลละเทศนาผมสีมวลละโยมแม่เอ๋ยมีบทก่อนล้วนล้วนสีเทพไม่ละมัวกะโยม ละก่อนสิเรียกขันเลขเริ่มฉันขอกล่าวเป็นคำถามละตามธรรมเนียมมาเย็นกันจงทางไทยเอาไว้เป็นจังได้ลงป่าสุขสำลันหรือว่าบ่ พวกโยมแม่โยมพ่อคงสิสุขทั่วนาละสบายบางโคสู่คน ละโยมแม่เอ๋ยเป็นจังนี้แล้วละท่านการประกอบอาชีวะการตำนาทำตนกันได้ผลหรือไม่ผลกันไว้กันค่ากันได้ผลหรือว่าบ่ ทุนทอเด้อโยมแม่ ทุนทอเด้อโยมบ่ อย่าว่าฉันนี่เดือถามเอ้ยเรื่อง โมคาโยมนันละนา ศรัทธา จังว่าในตอนนี้ละตนาสิมาเก้าแจ้งแถลงเหตุปริศนา ละเปิดตำรามากัดสิแต่งก่อนสอนสีละแต่บางทีก็ขัดข้องกาทำนองบ่ย้อนเลือละโยมแม่เอ๋ยมันสมองผู้เขียนบางทีหดหูปัวละปัญญาตื่นคิดบ่ทองละขออภัยเด้อพี่น้องโลดถือว่าคันฟังธรรม เพชรนิทานปริศนาที่อันตรองไปตามเรื่องละเพียงแต่ฟัง คนเฒ่า ละเพียงแต่ฟังคนเฒ่า ละ เพียงแต่ฟังกันคนเฒ่าโบราณเฮาเว้าว่าละโยมแม่เอ๋ยย่าเลี้ยงไก่นั่นนาละตัวคันถ้าหากบ่ มี ละ เลี้ยงไก่แม่จีขันมีดแม่บ่มีขัน มันนักเป็นปัญหาตั้งแต่เดิมดาพุนบัดนี้หมุนมาเข้า ละ เนี่ยท่านทำตามหน้าที่โยมแม่เอ้ยยังมียายาเท่าละหัวใจแล้วตั้งแต่นั้น ละอยู่ปนกำเพื่อนบ้านหายากยังอนาถา ละพร้อมบุตร ขันบุตรตาได้พันเพียงไว้ละหัวใจไป แต่บุตรตายังน้อยพ่อยกระสันกันสวา ละยามปัวมอลานาเปียละบ่มีมองเสียปังปัง ละตัวของชนะเลยได้เป็นกำพาผัวไตยาคณปะนี ละน้ำตะเลบ่มีอยู่ทุกละทมอมเมา พออยากเศร้ากินข้าวไต่น้ำกันในมันสวงละลาพอฟังเอ้ยขันสีไตก็เป็นห่วงละลูกสองคนยังอ่อนน้อยต้องหาข้าวว่าสู้กินละข้ามาเลี้ยงลง ลูกกระดันดันดินให้เอวหาบิดา จันที่มากะลงอกทุกโอลามตาย้อย ละมีแต่อ้อยอ้อยเว้าเอาบุตรตาเข้ามากอมละพร้อมทั้งตัวลูกน้อยละบ่นั้นสาพอเสียมา ละลูกแม่เอ้ย พอพวกเจ้าไปฆ่าบ่ท่านก้าวดอกขึ้นกาบ ลำนาสะเดือคำเพ่งยันแมวพงเป่าละโอ้ยลูกลำไปยายจันเท่า เขตเข้าหลังผัวยังอยู่ละละเคยได้เป็นครูว่าละขันแรงเศร้าก็ซึ้นใจ ละละพ่อเจ้าเอ้ย เจ้า สังเปียละเจ้าสังป่าเมียโลกไว้ ละอยู่กลาง เก็บหมกกลางมอมไม่ทันเวลาที่เต่าคืนงูโคงละเสียไก่ดงไก่ถ้ามาฝนตกหำก็ยังโหเต่าละบาดเจ้าจากไปสั่งมาคือมิดจอยหนาวและหอนละไปนอนข้างบ่อนจังไร ละ ล้างอากินมากไม่ขันมันเผือกยกกลางดงละคนล้อนตกลงห้อยห้ำเพชรสุธาขันไหลเจละเจ้าเสีย เสียไปลบซ่อนอยู่หนใดบ่โหข้าวละเต่าเอ๋ยหนาวหัวลมมาเจ้าเจ้าละมีเพตุ้มหอกายละเนื้อบ่นอน ละละยามมีฝนหมอกย่อยเสียวหอมหันเป็นเนื้อละเอาเสียงเดือนเสียงดาวเสียงเสียงกระบองใต้ ละ ละไหล ดี เส้นอะไรน้ำเจ้าบ่มีเบาสีเบยสวงอะไร สีนอลังความกะบ่ไหว สีนอลังไอกะบ่แล้วละข้านิ่งแก้วอยู่บ่เศร้า ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้า ละ ได้นั่งเจ้าซึมกระเทือ ยังมีหอยมือคู่สู่แนวเอาไว้ละลามบัวฟังเอ้ยกันเวลาก็เลยง่ายไกลไปบ่หยุดย้อนละ ลูกทั้งสองน้อยอละจะเล่นไว้เกกาลับขันมาพร้อมกับพำกะลอ ละส่วนมาลูกค่อยนั้นนับบ่พอใช้ได้หัวพ่อใหญ่หัวโคบาละหัวจากเอาอาลูกสิตำจึงแม่สอนได้ละใจก็เลยใจกว้างดวงมาโนก็ใส่แก้มละปานกุหลาบเล็กแย้มละคือตายแล้วละเกิดใหม่มา ละที่ไปใส่มีแต่คนขันน้ำหน้าก็ย่องว่าเป็นคนดี ละ บาลาเมียขันย่อเย็นเสียงดังเสียงกระบองไตละแต่ข้าใจน้ำแก้วทั้งสองน้องพี่ละเมื่อนี้โอกาสดีดีเสียนเสียลูกน้อยละความเคยว่าขนาดไตรตรองละ ว่าละโสละตาเอ้ยจังได้ที่ถูกต้องสมกับว่าขันเป็นใจละปลอมโดยปริศนาธรรมสิหำหอนคมหัวละลัวจากหลวงทั้งห้าโหจากาทั้งสามมันเจ้าจำได้บ่ละมันลิกาเอ้ยลูกแก้วละกันจำแล้วได้บ่น้อง ละ ลูกคำเอ้ยมันลิกาลูกแก้ว ขันจำโอ้ แล้ว